จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ
ครับมิเตอร์เครื่องนี้ใช้
สู่วันที่ดีที่เราเลือก
ต่อ underground นะครับ ผ่านท่อ เข้าบ้านนะครับแต่ตอนนี้สายไฟด้าน ด้านโดดผู้ใช้ไฟจมน้ำนะครับ โดยใช้เครื่องมือวัด test ตรวจสอบว่ามีไฟรั่วไหมครับ เริ่มครับ
เอาลงอีก
อ่า กี้มันขาด
ไปกดของเพิ่น
อ่า มีสัญญาณเสียงดังสรุปก็คือ มีกระแสไฟฟ้ารั่ว อ่า
ครับวันนี้เราก็จะได้นำเอาอุปกรณ์ตรวจวัดกระแสไฟฟ้ารั่วในน้ำครับ ไปเพื่อการช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารว่า มีไฟฟ้ารั่วอยู่หรือไม่นะครับ ครับ เสานี้นะครับมีการตัดไฟนะครับเหมือนกับว่าข้างบนนี้จะมีไฟนะครับ จากสัญญาณเสียงนะครับมีไฟ ครับแต่พอมีการยกเสาขึ้นแล้วนะครับ แล้วมาที่ผิวน้ำนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณนั่นหมายความว่าเสาไฟต้นนี้นะครับไม่เกิดการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้านะครับหรือว่า ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงก็จะปลอดภัยครับ
ไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้